แล้วนะอ่ะ อ่ะย่าเนาะวันนี้ก็ควงคุณแม่มาออกงานด้วย
ค่ะจริงๆก็มาที่นี่พาแม่มาทำบุญที่นี่ตลอดค่ะ
ก็มันเป็นที่สบายใจที่สุดน่ะ อ่า จริงๆ <chuckles> ยังแม่ก็ขอโทษสื่อทุกๆคนนะคะ ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ แฟนคลับ ทางบ้านด้วย คือ จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรอะค่ะ แม่ไม่คิดว่ามันจะเป็นข่าว แต่คือแบบ เราไม่เคยแบบงอนกันหนักเลย แต่ครั้งนี้งอนหนักจริงๆ งอนหนักมาก งอนน้อง แต่คือไม่ได้โกรธน้องนะ แค่เรารออยากให้ลูกง้อแค่นั้นเอง แค่เขาทักมาเอาชุดจะเอาชุดอะไรสีขาวพวกนี้แค่เนี้ยหายแล้วค่ะ หายแล้ว ไม่ได้มีอะไรอะค่ะ
จริงๆขอถามได้ไหมครับว่าสาเหตุที่งอนกันคือเกิดจากอะไร
อืม
อันนี้ขอ อย่างที่หนูได้โพสต์ไปเนาะก็คือแล้วหนูก็ได้ให้คำตอบพี่ๆไปในวันรับปริญญาแล้วเรียบร้อยก็คือหนูขอตอบแค่นั้นแล้วก็ในส่วนของ เรื่องที่เราเคลียร์กันอะไรอย่างเงี้ยหนูขอเอาไว้ให้เราคุยกันสองคนดีกว่าค่ะ
แสดงว่าหลังจากวันที่เราตอบไปเราได้มีการเคลียร์ใจกันแล้ว
อืมเราก็ไปเคลียร์ใจกับคุณแม่แล้วใช่ไหมหลังจากวันนั้นที่เราพูด
จริงๆหลังจากวันนั้นเราก็มีการเหมือนต่างคนต่างถอยออกมาคนละก้าวก่อนเพราะว่าเราอาจจะ อารมณ์แบบนอยกันทั้งสองแล้วถ้าคุยกันอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่ามันจะต้องแบบมีการเถียงกันหรือเปล่าก็เลยถอยออกมาห่างกันมาสักประมาณ1อาทิตย์ค่ะแล้วแม่ก็อยู่ในที่ที่สบายใจก็คือมีอาจารย์สุบินกับแม่ครูก็คืออยู่แต่ว่าเราก็ยังมีการติดต่อกันเรื่อยๆค่ะจนมาวันนี้ได้มาเจอกันก็รู้สึกว่า โอเคต่างคนต่างใจเย็นกันมากขึ้นแล้วเราก็ได้ปรับความเข้าใจกันค่ะ
เขาถามคุณแม่นิดนึงว่าตอนนี้ถามว่าสภาพจิตใจคุณแม่ดีกว่า โอเคขึ้นไหมกับจากที่น้องแบบว่าได้ออกไปอธิบายไปหรืออะไรไปอย่างนี้ด้วย
ก็โอเคขึ้นค่ะโอเคขึ้นเลยอะค่ะ เพราะว่าแค่แบบไม่ต้องอะไรอะ แค่เขาแบบ ทักถามอะไรแม่นิดเดียวแม่ก็หายงอนแล้วค่ะ แม่ไม่ได้เป็นคน คือก็อย่างที่รู้ว่า คือใครถ้าติดตามเราอะ คือเราอะจะแบบเหมือนคู่แฝดเลย ก็คือตั้งแต่เด็กจนทุกวันเนี้ยก็ยังกระเตงกระเตงกันค่ะ แต่อันนี้ก็คือแบบงอนกันเข้าใจผิดกัน แค่นั้นเองค่ะ มันจะให้แม่แบบโกรธลูกอะไม่โกรธค่ะ แต่แค่น้อยใจนอยเฉยๆค่ะ
แล้วจริงๆธัญญาหายงอนยังครับผม
เราก็มีแค่ช่วงแรกๆนั่นแหละค่ะแต่ว่าพอหลังๆมา ก็ความคิดถึงอะความคิดถึงยังไงก็คือแม่ยังไงก็ คือเราไม่เคยคิดว่าเราจะทิ้งแม่แล้วปล่อยให้แม่ไปอยู่ที่อื่นแบบนานๆอยู่แล้วเพราะก็ไม่เคยห่างแม่อยู่แล้ววันนี้ก็ ก็มารับคุณแม่กลับบ้านก็คือกลับบ้านด้วยกันเพราะว่าเราก็ต่างคนต่างเย็นทั้งคู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีการคุยหาตรงกลางระหว่างกันว่าเราจะยังไงต่อแต่คือยังไงก็หาตรงกลางได้อยู่แล้วอะค่ะแค่เรามาเจอกันแล้วเราได้คุยกันแล้วเราได้จับมือได้กอดกันได้หอมแก้มกัน มันก็ความสัมพันธ์ของแม่ลูกมันก็กลับมาแล้ว
แสดงว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เรายังไม่ได้เจอคุณแม่เลยใช่ไหม
มาเจอวันนี้วันแรกใช่ไหมหรือว่า
เพิ่งเจอวันนี้วันแรกค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าน้องติดงาน
อืมเป็นไงพอเจอกันแล้วมันแบบจากระยะเวลาตอนนั้นมันอาจจะแบบว่า
มันก็
พุ่งลงแต่ตอนนี้คือทุกคนก็ต่างแบบ สงบ
ซอฟต์ลงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะซอฟต์ลงแล้วก็เราก็ได้คิดว่าแบบ คือทะเลาะไปก็เหนื่อยคือหนูเหนื่อยแล้วหนูก็ทำงานแล้วหนูก็ต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ยแม่จะ อยู่ยังไง แม่จะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามันมีความกังวลตลอดเวลาเราก็เลยรู้สึกว่าเลิกทะเลาะกันเถอะเลิกแบบเลิกอยู่อย่างงี้เหอะอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่เหนื่อยอย่างเดียวมันแบบมีความทุกข์ด้วยเหมือนอย่างเรามาอย่างเงี้ยถามว่าเราคิดถึงลูกไหมคิดถึงคิดถึงมาก
อืม
คิดถึงเพราะว่าไม่เคยจากกันนานแล้วยิ่งจากกันเพราะว่าแบบนอยกันอย่างเงี้ยมันยิ่งมันเป็นความทุกข์อะค่ะ เราก็ยิ่งคิดถึงเขามากเรานอนก็ ป่านนี้เขาจะอยู่ไงเนาะอยากกอดจังอยากหอมจังอย่างเงี้ย
แสดงว่าวันรับปริญญา เอาพี่ก่อนกับข่าวที่มันออกไปตอนที่ธัญญาให้สัมภาษณ์มันมีผลกระทบต่อเราเนี่ยเพราะว่าหลายคนก็ พูดถึงครอบครัวเราค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย มันมีผลกระทบต่อคุณแม่กับธัญญายังไงบ้าง
บางคนอาจจะเข้าใจผิดหรืออะไร
ก็ในส่วนตรงนั้นก็อยากให้ทุกคนย้อนกลับไปอ่านแล้วก็ให้มันจบแค่นั้นเลยค่ะให้มันมีแค่ข้อความนั้นที่ออกไปแล้วก็ มันมีต้นเหตุอยู่แค่นั้นแล้วก็คือให้ทุกคนรับรู้รับทราบในสิ่งที่หนูโพสต์ไปแค่นั้นหนูไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะทำร้ายแม่แต่หนูแค่อยากแก้ต้นเหตุให้มันตรงจุดแค่นั้นเองค่ะ
พี่ย้อนไปนิดนึงคือปัญหาตรงนั้นตอนนี้เราเคลียร์จบแล้วใช่ไหมลูก
ตรงนี้เดี๋ยวต้องขอกลับไปคุยกันแต่ว่าเราต้องคุยกันด้วยเหตุและผลแล้วก็จะไม่มีการไปไหนจากกันอีกแล้วค่ะ
อืมแล้วอย่างคุณแม่ทำไมคุณแม่ถึงเลือกมาอยู่ที่นี่อะครับ
เพราะว่า ก็คือตอนนั้นก็คือพี่ยินไปรับค่ะ พี่ยินไปรับแล้วก็น้องก็อยู่ต่างจังหวัดน้องไปหนูไปทำอะไรนะลูก
หนูไปรำบวงสรวงค่ะตอนนั้นก็คือวิ่งต่างจังหวัดตลอดเลยก็เลยฝากพี่ยินดูแลแม่ฝากแม่ครูกับอาจารย์ดูแลแม่แล้วก็แม่ครูกับอาจารย์ก็ดูแลแม่อย่างดีมากนี่ก็ต้องขอบคุณแม่ครูกับอาจารย์มากๆค่ะ
ไปรำบวงสรวงไป 2-3 วัน
อืมพอหลังจากวันที่เรารับปริญญาหลายคนก็มองว่าน่าจะเป็นภาพที่คุณแม่ไปยินดีกับลูกแต่วันนั้นไม่มีเรา
ที่เราเคยบอกว่าอยากมี moment นั้นคุณแม่อยากให้เราไปรับปริญญาเพราะว่าคุณแม่อยากเห็นภาพนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันวันนั้นมัน
เออ แต่พอดีมันมีเรื่องขึ้นมาก่อนตรงนี้มันแบบ
อันนี้ก็อย่างที่บอกไปค่ะหนูไม่ซีเรียสเพราะว่า หนูก็แต่งชุดแล้วก็เดี๋ยวไปรับใหม่ได้หมายไม่ใช่ไปรับใหม่หมายความว่า
ถ่ายรูปใหม่
ถ่ายรูปกับคุณแม่ได้
ถ่ายรูปใหม่เออก็คือเดี๋ยววันที่10นี้ก็ตั้งใจแล้วค่ะว่าจะแต่งหน้าทำผมแล้วก็ไปถ่ายรูปกับตากับยายที่ร้อยเอ็ดรวมกับแม่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นภาพเฟรมที่เป็นใบปริญญาแรกของครอบครัวเพราะตากับยายวันนั้นก็ไม่ได้มาด้วยไม่อยากให้ท่านเดินทางไกลก็พอดีได้รวมกันค่ะก็ไม่เป็นไรในวันนั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งวันที่ก็มีแฟนคลับมีทุกคนไปร่วมแสดงความยินดีหนูก็โอเคแล้วค่ะแล้วณตอนนั้นในเมื่อมันเกิดเหตุในระหว่างที่เรารับปริญญาเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นค่ะก็ถ่ายใหม่ได้
เอองั้นก็ถาม
อย่างวันนี้คุณแม่ได้เจอธัญญาได้เจอรูปเราเราได้คุยอะไรกันบ้างครับผม
ยังไม่ได้คุยแค่แบบ มาให้กอดหน่อยแม่ขอกอดหน่อยหอมหน่อยก็กอดกันหอมกันแค่นั้นค่ะ ก็ยังไม่ได้คุยอะไรกัน แต่ว่าส่วนมากเราจะแบบว่าถ้ามีเรื่องมีปัญหาอะไรอะเราจะไม่ชอบคุยซ้ำๆอะค่ะถ้าคือจบก็จบไปอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าจากวันนี้ไปมีสัญญาใจกันไหมครับผมหรือว่ายังไง
หรือว่าโอเคนะเราจะไม่
ก็เดี๋ยวต้อง
ก็ต้องคุยกันค่ะ
ค่ะกลับไปคุยที่บ้าน
<laughs> เราจะเกี่ยวก้อยกันแล้วนะหลังจากนี้ไป
ค่ะก็เดี๋ยวกลับไปคุยกันที่บ้านค่ะ
ครับ เชื่อว่าสำหรับตัวธัญญาเองก็มั่นใจให้สัญญาคุณแม่เลยไหมว่าจะไม่เกิดปัญหาแบบนี้อีกเนาะหรือยังไงครับ
ก็คงต้องเป็นสัญญาซึ่งกันและกันค่ะ
ครับ
ก็ต้องตกลงกันทั้งสองฝ่าย
ใช่ค่ะต้องสัญญาทั้งสองฝ่ายเพราะว่าก็ต่างคนต่างก็ต้อง มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ต้องคุยกันเยอะอันนี้ก็ขอให้มันเป็นเรื่องของหนูกับแม่สองคนค่ะ
รู้สึกไงว่ากับข่าวมันเป็นบททดสอบ
เอ่อ
มันเป็นบท
ความสัมพันธ์เราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เป็นไรค่ะแค่เรารู้จุดประสงค์ในการโพสต์ของเราแล้วเราก็ รู้ว่าเราทำอะไรอยู่ แล้วเราก็รู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะคืออะไร มันอาจจะเป็นวิธีที่ไม่ได้ดีที่สุดสำหรับทุกคนแต่ว่ามันก็เป็นวิธีที่หนูเลือกที่จะทำไปแล้วหนูก็ต้องยอมรับกับ ทุกอย่างที่มันจะต้องเกิดขึ้นแล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปก็ต้อง คิดให้แบบเยอะๆขึ้นแล้วก็ มีอะไรก็ต้องคุยกัน มากๆขึ้น
ครับ มี feedback จากทางผู้ใหญ่ยังไงบ้างครับ
กระแสด้านลบที่แบบว่าหลังจากเราโพสต์ไปอะไรอย่างเงี้ย
ที่ เราโพสต์ไป
ผู้ใหญ่ ทางไหนคะทาง
หรือว่า feedback จากข่าวอ่ะ
ทางของ
อ๋อ
จาก feedback จากข่าว
ทางค่ายก็ไม่อยากให้พูดอะไรเลยค่ะจริงๆอันนี้ก็
อ๋อ
งงๆอยู่ <chuckles> แต่ว่าก็โอเคในเมื่อเราก็รับแม่กลับบ้านแล้วก็อยากให้แบบว่าทุกคนได้เคลียร์จะได้ไม่ต้องมาคอยตามว่าแบบดีกันยังดีกันยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้ตรงนี้มันจบ
เออ อืม ครับ
ธัญญาหน่อยไหมตอนนั้นที่เราให้สัมภาษณ์เสร็จแล้วพอคนก็วิจารณ์ไปในแง่ลบว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเรารุนแรงไปไหมเราเออ
เออมันกระทบจิตใจเรามะ
มันมีคำที่มันรุนแรงที่ย่าบอกว่าแบบเออเราอกตัญญูอะไรเงี้ยตอนนั้นมันกระทบเราเยอะไหมกระทบจิตใจเราไหมอะไรเงี้ย
เอ่อ ถามว่ากระทบไหมก็มีบ้างค่ะแต่ว่าไม่ได้เก็บมาเครียด100%เพราะว่าอย่างที่หนูบอกไปว่า
อืม
เรารู้ว่าเราทำอะไรแล้วเราก็รู้ในสิ่งที่ เราคิดและกระทำเราแค่เรารู้ว่าเราทำดีที่สุดหรืออะไรยังไงเราก็พอแล้วค่ะ
ก็คือวันนี้แม่ก็กลับบ้านพร้อมธัญญาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เออ อ่ะก่อน